คุณเคยพบเจอปรากฏการณ์ในโลกของวิดีโอเกมออนไลน์ไหมครับ ปรากฏการณ์ในโลกของวิดีโอเกมออนไลน์ อาจเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ของนักพัฒนาเกมที่สรรสร้างอีเวนต์หรือการอัปเดตจนได้ใจผู้เล่นไปเต็มๆ ซึ่งการสร้างปรากฏการณ์แบบนี้มันก็มักจะมีผลกระทบในแง่มุมต่างๆที่ตามมา ไม่ว่าจะเป็นความ hype ที่เกิดขึ้น สร้างความรู้สึกให้ผู้เล่นเก่าอยากกลับไปเล่น หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน หรือเป็นความรู้สึกที่อยากจะได้ไอเทม หรือตัวละครในเกมเหมือนกับผู้เล่นคนอื่น และนี่คือผลกระทบเชิงบวก แล้วเชิงลบล่ะ มันอาจทำให้ผู้เล่นรู้สึกไม่สนุกกับตัวเกม หรือไม่อาจทำให้ผู้เล่นเก่า อยากจะกลับมาเล่นเกมเก่าของเขา หรือบางครั้งอีเวนท์ที่เข้ามาก็อาจไม่สร้าง Impact พอ สิ่งนี้เกิดขึ้นจากนักพัฒนาได้ก็จริง แต่หารู้ไม่ว่าผู้เล่นหรือบุคคลภายนอก ก็สามารถสร้าง Impact อะไรบางอย่างในเกมได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการประท้วงการเปลี่ยนแปลงในเกม หรือจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ใหม่ในเกม หรือจะใช้บั๊กในเกมจนกลายเป็นระบบหลักของเกมไปเลย สิ่งที่ผมยกตัวอย่างไปข้างต้น มีผู้กระทำทั้งสอง คือผู้เล่นและผู้พัฒนา แต่ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่มีศักยภาพมากกว่าทั้งสองฝั่ง คนคนนี้มีความสามารถที่เหนือกว่า สามารถเจาะระบบเกม สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลง หรือทำได้แม้กระทั่งปลดล็อกสิ่งที่นักพัฒนาไม่เคยตั้งใจอยากจะให้มีในเกม นี่คือบุคคลที่จะสรรสร้างและทำลาย นั่นก็คือ Hacker Meep City เปิดตัวเกมในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบหก ทำยอดผู้เข้าชมไปได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน visit ปัจจุบันมีผู้เล่นหมุนเวียนประมาณ ห้าพัน คน และผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนไม่รู้จักเกมนี้ Meep City นี่คือเกมที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม เป็นเกมแนว roleplay และ social hangout ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นพบปะกับเพื่อนใหม่ๆ ตกแต่งบ้าน และทำกิจกรรมสนุกๆไปด้วยกัน
สุดสนุกไปด้วยกัน
โดยจุดเด่นของเกมนี้คือระบบ Meep ผู้เล่นสามารถซื้อ Meep ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงเสมือนภายในเกม มีหน้าตาน่ารัก และสามารถปรับแต่งสีและชื่อของมัน แถมยังมีกิจกรรมอีกมากมาย ให้เราได้ทำในเกมนี้ แต่ใครจะรู้ว่าเกมที่ดูเหมือนจะเป็นสนามเด็กเล่นธรรมดาธรรมดา ไม่มีพิษภัยอะไร กลับถูก Hacker ประสงค์ร้าย ทำลายบรรยากาศของเกม จากเกมที่สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย เป็นมิตรต่อผู้เล่น ก็ถูกเปลี่ยนเป็นเกมที่มืดมน และเต็มไปด้วยเครื่องหมายข้อความที่ล้อเลียนศาสนา เหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากกลุ่ม Hacker ชื่อดังในนามของ Tuber เก้าสิบสาม วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ ภายในเกม Meep City เมื่อเราเข้าไปในเกม Username ของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นข้อความที่หลีกเลี่ยงการตรวจจับ มีการสอดแทรกตัวเลขเข้ามาในชื่อนี้ ซึ่งมันหมายถึงคำว่า Praise Allah หรือที่แปลว่าสรรเสริญพระอัลเลาะห์ในศาสนาอิสลาม คำนี้ใช้เพื่อแสดงความขอบคุณหรือสรรเสริญพระเจ้า และคำว่า Chat here อีกทั้งตัวละครของเราก็ถูกเปลี่ยนเป็นอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์สงครามโลก อีกทั้งในช่วงนั้นเกมนี้ก็ได้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค เหล่าโมเดลภายในเกมหลุดออกมาด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่อาจทราบได้ นั่นจึงทำให้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีทำการสร้างเกมนี้ขึ้นมา โดยใช้ชื่อเดียวกันเพิ่มเติมแค่ตัวเลข หากใครก็ตามที่เข้ามาในเกมนี้ก็จะถูกย้ายไปยังเกมดังกล่าว เมื่อเข้ามาถึงเราจะได้รับเสียงต้อนรับอย่างดี
You are now entering the realm of Tubers ninety-three.
แผนที่ในเกมถูกเปลี่ยนเป็นธีมมืด เสียงเพลงที่ดังเอามากๆ พื้นที่ตรงกลางก็มีภาพสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม อีกทั้งประตูของเกมก็สามารถเปลี่ยนตัวละครของเราให้กลายเป็น homeless หรือคนไร้บ้านได้ และถ้าหากว่าเราจะออกจากเกมล่ะ เมื่อเราเข้าประตูทางออก เราก็จะสังเกตได้ว่าเกมมันไม่ให้เราออกง่ายๆ พร้อมกับข้อความที่ว่า คุณคิดว่าจะหนีจาก Tuber เก้าสิบสาม ได้จริงๆเหรอและแน่นอนว่าปุ่ม อี เอส ซี บนคีย์บอร์ดของเราก็ไม่สามารถที่จะนำเราออกจากเกมนี้ได้เช่นกัน เราจะถูกดึงกลับเข้ามาในเกมอีกครั้งในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆ ที่ถูกสร้างโดย Tuber เก้าสิบสาม ในเวลาต่อมาผู้พัฒนาก็ได้ทำการปิดเกมนี้เป็นระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด และถึงแม้เหตุการณ์นี้จะจบลง แต่ก็ยังทิ้งความเสียหายมากมาย ผู้เล่นที่มีเครดิตในเกมก็ได้รับความเสียหายไปหลายล้านเครดิต ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด เกม roleplay สวมบทบาท High School Life ก็ได้พบเจอเหตุการณ์ Hack โจมตีเซิร์ฟเวอร์เกมไปหลายครั้งด้วยกัน High School Life ถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบสอง มียอดเข้าชม ห้าร้อยแปดสิบ ล้าน visit ปัจจุบันมีผู้เล่นหมุนเวียนประมาณ สามร้อย คน วันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันสิบห้า ก็ได้มี Hacker มือดี เข้ายึดเซิร์ฟเวอร์ในเกม Hacker ได้เพิ่มรูปภาพลงในทุกส่วนของแผนที่ เปลี่ยนบรรยากาศเป็นสีมืด พร้อมกับเพิ่มไฟไปทั่วแผนที่ อีกทั้งส่วนอื่นๆในเกมก็หายไปทั้งหมด แทบจะเปลี่ยนจากเกม roleplay เป็นเกมสยองขวัญไปเลย และไม่กี่เดือนต่อมา Hacker อีกคนก็ได้ทำการเปลี่ยนพื้นผิวทุกอย่างเป็นรูป The Grinch ซึ่งเป็นตัวละครที่เขียนโดย ดอกเตอร์ Seuss ในหนังสือที่ชื่อว่า How the Grinch Stole Christmas เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบหก มีรายงานว่าในบางเซิร์ฟเวอร์ Hacker ได้ทำการปลุกปั่นเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง รวมไปถึงการเพิ่มรูปใบหน้าของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ไว้ในทั่วฉาก แม้ในบางเซิร์ฟเวอร์อาจจะไม่ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์นี้ แต่ก็ยังมีเซิร์ฟเวอร์บางแห่งได้ถูก Hacker แอบวางระเบิดไว้ใต้โต๊ะโรงเรียนภายในห้องเรียนของเกม และเหตุการณ์ล่าสุดวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันสิบเจ็ด ช่อง YouTube Dark Magic อาร์ บี แอล เอ็กซ์ ก็ได้อัปโหลดคลิปวิดีโอสอนใช้โปรแกรม Hack ภายในเกม High School Life แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันสิบเจ็ด เขาและเพื่อนๆได้ใช้เมนูสคริปต์เปลี่ยนโรงเรียนภายในเกมให้เป็นสีชมพู และเปลี่ยนพื้นที่ในเกมให้เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าอ้ายมาแล้วอ้าย จากนั้นจึงเสกไอเทมดาบและปืนไล่ยิงผู้เล่นในเกมแบบไม่เกรงใจใคร Apocalypse Rising ถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันแปด มียอดเข้าชม สองร้อยสามสิบเก้า ล้าน visits มีผู้เล่นหมุนเวียนประมาณ ห้า คน นี่คือเกมซอมบี้เอาชีวิตรอด ที่มีธีมเกี่ยวกับโลกหลังภัยพิบัติที่เต็มไปด้วยซอมบี้ ผู้เล่นจะต้องเอาชีวิตรอด โดยการหาและบริหารทรัพยากรในเกม ในขณะเดียวกันก็จะต้องเผชิญหน้ากับผู้เล่นคนอื่น ที่พยายามจะเอาชีวิตของเราด้วย เกมนี้ได้รับความนิยมมากในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสี่ และถือเป็นอีกหนึ่งในเกมที่มีอิทธิพลมากๆในช่วงต้นๆของ Roblox ในปี สองพันสิบสอง เกมนี้ประสบปัญหาการ Hack ในหลายรูปแบบ โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากการใช้สคริปต์โกงเกม มีไก่ตันขายไม่วะและส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะของการโกงให้ตัวเองอยู่เหนือกว่าผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการ teleport เสกอาวุธ เสกรถยนต์ เปลี่ยน skin ไปจนถึงการใช้ aimbot หรือตัวช่วยเล็ง ไม่เรียกว่าช่วยเล็งแล้วแม่งเล็งให้กูเลยเนี่ย God Mode หรือเป็นอมตะ การบินบนอากาศ No Clip หรือพุ่งทะลุแผนที่ในเกม เรียกได้ว่าแทบจะเป็นเทพเจ้าในเกมกันได้เลย บางคนใช้วิธีการโกง เพียงเพราะจะย่นระยะเวลาของการเดินสำรวจไอเทมภายในเกม แต่บางคนเลือกที่จะทำลายบรรยากาศและประสบการณ์ของผู้เล่นคนอื่น ผู้เล่นหลายคนไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเหตุการณ์ครั้งนี้ มีบางคน teleport เข้ามาแล้วฆ่าผู้เล่นคนอื่น จากนั้นก็ขโมยของของผู้เล่นที่อุตส่าห์เสียเวลารวบรวมกันมาหลายชั่วโมง บวกรวมกับในช่วงเวลานั้นภายในกลุ่มของ Apocalypse Rising มีผู้ดูแลเพียง สาม คนเท่านั้น และในช่วงนั้นไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ Discord เหมือนกับทุกวันนี้ นั่นจึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ในการติดต่อผู้ดูแลระบบเกม เพื่อรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และแม้ว่าผู้เล่นเหล่านั้นจะถูกแบนไปแล้ว พวกเขาก็ยังสามารถสมัคร ไอ ดี ใหม่ขึ้นมาเพื่อมุ่งเป้าทำลายเกมได้ เหตุการณ์นี้ทำให้กัสมานักเจ้าของเกมนี้สูญเสียความเชื่อมั่นจากผู้เล่นไปมาก ทางทีมงานของเกมไม่สามารถหยุดยั้งการกระทำเหล่านี้ได้ เนื่องจากช่วงนั้นระบบรักษาความปลอดภัยของ Roblox ไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควร ไม่ใช่แค่ช่วงนั้นนะนะ ช่วงนี้ก็ไม่ต่าง ในแพลตฟอร์ม YouTube ก็ได้มีผู้คนมากมายทำคลิปสอนวิธีการโกงต่างๆ ภายในเกม Apocalypse Rising จึงทำให้หลายๆ คนเลือกที่จะหาความสุขบนความทุกข์ของผู้เล่นคนอื่น แต่อย่างไรก็ตามกัสมานักก็ได้ใช้สรรพวิธีเพื่อป้องกันการ Hack ในเกม แน่นอนว่าพวก Hack มักจะนำหน้าอยู่หนึ่งก้าวเสมอ แม้ว่าจะพยายามเร่ง patch ป้องกัน แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว สุดท้ายแล้วเกมนี้ก็ถูกเหล่า Hacker ยึดครองโดยสมบูรณ์ ตั้งแต่เกมนี้เปิดตัวผู้พัฒนาและผู้เล่นก็จะต้องมาประสบพบเจอกับช่วงเวลาอันเจ็บปวด เมื่อพูดถึงเหตุการณ์นี้ ผมก็รู้สึกเห็นใจทั้งผู้เล่นและผู้พัฒนาเลย เกมนี้มีชื่อว่า Prison Life ถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบสี่ มียอดเข้าชม หนึ่งจุดสี่ พันล้าน visits ปัจจุบันนี้มีผู้เล่นหมุนเวียนอยู่ประมาณ หกร้อย คน นี่คือเกมจำลองชีวิตในคุกที่ได้รับความนิยมมากใน Roblox เกมนี้สามารถให้ผู้เล่นเลือกเป็นนักโทษ หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้เล่นที่เลือกเป็นนักโทษ จะต้องพยายามหลบหนีออกจากคุก ทำงานร่วมกันกับนักโทษคนอื่นๆ หรือใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการหลบหนี ผู้เล่นที่เลือกเล่นเป็นตำรวจ ก็จะต้องทำหน้าที่ควบคุมความสงบ และตรวจจับนักโทษที่พยายามจะหลบหนี ควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ประมาณ สอง เดือนหลังจากที่เกมนี้เปิดตัว ก็มีรายงานเกี่ยวกับ Hack ครั้งแรก มีรายงานว่าขู่คิดผู้อยู่เบื้องหลังการ Hack แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนนะครับ แผนที่และพื้นผิวส่วนใหญ่ถูกเปลี่ยนเป็นตัวละครของขู่คิด โดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหตุการณ์ Hack ทั้งหมดเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนพื้นผิวของเกม แต่ไม่ทำอันตรายใดๆต่อตัวเกม เพียงแต่สร้างความน่ารำคาญเท่านั้น ซึ่งเป็นอะไรที่อาจจะดูไร้สาระไปหน่อย เมื่อเทียบกับเกมก่อนๆ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังมีประเภทการ Hack อีกหลายประเภทที่สร้างความน่ารำคาญในเกมได้ไม่รู้จบ และจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าผู้พัฒนาจะพยายามแก้ไข แต่ก็ไม่สำเร็จ เช่นเดียวกับเกมก่อนหน้านี้ เกมแนวแฟชั่นและการประกวดที่ให้ผู้เล่นได้สร้างและแสดงออกถึงสไตล์ของตัวเองในลักษณะต่างๆ โดยผู้เล่นจะมีโอกาสได้เข้าร่วมในการประกวดแฟชั่น หรือการเดินแบบบนเวที โดยจะมีการให้คะแนนจากผู้เล่นคนอื่น หรือจากระบบในเกม นี่คือเรื่องราวของเกม Top Roblox Runway Model เกมนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันสิบสี่ มียอดเข้าชม หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้าน visits ปัจจุบันมีผู้เล่นหมุนเวียนประมาณ สิบ คน ในช่วงปี สองพันสิบห้า Hacker ได้เพิ่มภาพ พี เอ็น จี ตัวละครแอนิเมะลอยขึ้นมาจากพื้นหลายตัวเลย มันมาจากเรื่องอะไรวะเนี่ย รวมไปถึงบนท้องฟ้าของเกมด้วย สร้างปัญหาให้กับผู้เล่น ทำให้ frame rate ของเกม drop ลงอย่างมาก และมีเพลงพื้นหลังของเท็ดดี้ลอย เสียงดังไปทั่วฉากในเกม อีกทั้งยังมีเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกัน แต่เป็นรูปอิลูมินาติ และในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่ ปี สองพันสิบหก Hacker ได้ทำการแทนที่รูปภาพบนอวตารและแผนที่ในเกม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือรูปภาพของจอห์นซีนา แกไม่มีทางเห็นฉัน
早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋。
อีกทั้งก็ยังมีเหตุการณ์ที่ดูจะรุนแรงที่สุด นั่นก็คือตัวเกมได้ถูกเปลี่ยนจากโทนสีทั้งหมดจากที่สว่างสดใส กลายเป็นโทนมืดมน โดยมีองค์ประกอบสำคัญเป็นเปลวไฟวางไว้อยู่ทั่วฉาก และข้อความที่เขียนไว้เต็มเซิร์ฟเวอร์ ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้พร้อมที่จะเชื่อมต่อกับซาตาน เอาจริงเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวนี้ซาตานไฮเทคขึ้นเยอะเลยวะแม้ว่าทีมงานจะพยายามแก้ไขสถานการณ์อย่างไร แต่สุดท้ายแล้วตัวเกมก็ยังคงได้รับผลกระทบจาก Hacker อยู่เรื่อยมา Chaos Washer นับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมชื่นชอบมันมากๆ มันคือเกมที่มีสารตั้งต้นมาจากคำถามที่ว่า ถ้าหากว่าเราเป็นเสื้อผ้าที่กำลังอยู่ในเครื่องซักผ้า มุมมองของเสื้อผ้านั้นจะเป็นอย่างไร เกมนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี เราสามารถเข้าไปในเครื่องซักผ้าพร้อมกับผู้เล่นคนอื่น เพื่อเอาตัวเองไปซัก ปั่นแห้งจนสนิท เกมนี้ถูกสร้างขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพันแปด มียอดเข้าชม สี่สิบสอง ล้าน visit ปัจจุบันมีผู้เล่นหมุนเวียนประมาณ สี่ คน ก็เกมมันเก่ามากแล้วเนาะ ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด เกมนี้ได้รับผลกระทบจากการ Hack โดยเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุด คือเหตุการณ์ที่เซิร์ฟเวอร์เป็นจำนวนมากของเกม ได้ถูกเปลี่ยนเฉดสีเป็นไฟสีแดง และผู้เล่นในเกมก็ตกลงไปในพื้นที่ว่างเปล่า แล้วก็กลับมาเกิดใหม่ และยังมีอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่เปลี่ยนทั้งเกมให้เหลือแค่พื้นหญ้านี่กูเล่นผิดเกมหรือเปล่าวะเนี่ย ในนั้นจะมีผู้เล่นคนหนึ่งมีแสงไฟกระพริบสีรุ้งพร้อมกับวิ่งไปรอบๆ โดยมีเพลงธีมที่ใช้ในเกมมาริโอติดตามตัวผู้เล่นคนนั้นไปด้วย พร้อมกับพูดซ้ำๆไปมาว่า Meme Machine อีกทั้งก็ยังมีการ Hack จาก Hacker ชาวรัสเซียที่ได้เปลี่ยนชื่อของเกมนี้เป็นภาษารัสเซีย และยังมีอีกมากมายที่กล่าวได้ไม่หมด เพราะว่าผมขี้เกียจเล่า สุดท้ายแล้วเกมนี้ก็ได้รับการแก้ไขทั้งหมด เหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้ยุติลง Robloxity เกมจำลองชีวิตที่ให้ผู้เล่นสวมบทบาทในชีวิตประจำวัน เป็นตัวละครในเมือง ผู้เล่นสามารถทำงาน หาเงิน ซื้อบ้าน ซื้อรถ และแต่งตัวตามสไตล์ที่ต้องการได้ เกมนี้ถูกสร้างขึ้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันเก้า มียอดเข้าชม ยี่สิบเจ็ด ล้าน visit ปัจจุบันมีผู้เล่นหมุนเวียนประมาณสองคน ระหว่างปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกมนี้ถูกผู้เล่นคนอื่นทำลายเกมนี้และเสียหายไปจำนวนมาก ผู้เล่นได้ทำการติดตั้งเครื่องมือปรับขนาด และทำลายชิ้นส่วนโมเดลต่างๆในเกม ในเดือนมิถุนายน ปี สองพันสิบสาม วันเดททรี เจ้าของเกมนี้ได้ทำการปิดตัวเกมลง เนื่องจากว่าเขาพบสิ่งที่ผิดปกติภายในเกมนี้ และหนึ่งเดือนต่อมาเขาก็ได้กลับมาเปิดเกมนี้อีกครั้ง พร้อมกับยอมรับว่าเกมนี้ไม่ได้ถูก Hack แต่อย่างใด แต่สุดท้ายแล้วการ Hack ของจริงก็มาถึง ไม่ว่าจะเป็นการ Hack ของคู่คิด และบางครั้งที่มีการเปลี่ยนเกมนี้ให้ดูขนลุกมากยิ่งขึ้น แม้วันเดททรีพยายามจะแก้ไขเรื่องนี้ แต่ชะตากรรมของเกมก็ต้องพบเจอกับจุดจบที่น่าเศร้าที่สุด ไม่ต่างกับเกมอื่นๆ ที่ถูก Hack เช่นเดียวกัน Rise of Nation เกมนี้ถูกสร้างขึ้นในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบแปด มียอดเข้าชม สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน visit ปัจจุบันมีผู้เล่นหมุนเวียนประมาณ เก้าร้อย คน เกมนี้คือเกมแนววางแผนให้ผู้เล่นควบคุมประเทศ และจัดการทรัพยากรต่างๆ เพื่อขยายอาณาจักรของตนเอง ผู้เล่นสามารถทำสงคราม เจรจาทางการทูต สร้างสัมพันธไมตรีและพัฒนาประเทศ ผ่านเทคโนโลยีและเศรษฐกิจ เกมนี้เน้นการวางแผนและกลยุทธ์ในการขยายดินแดน สร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศของตัวเอง โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นมหาอำนาจในโลกเสมือนจริง วันที่ หนึ่ง สิงหาคมปี สองพันยี่สิบ เกมนี้ถูกโจมตีโดย Hacker Hacker นั้นสามารถใช้เครื่องมือในส่วนของผู้ดูแลเกมได้ เขาสามารถไล่ผู้เล่นออกจากเกมได้ เข้าถึงฟีเจอร์ประกาศ เปลี่ยนภาพในเกม ผลที่ตามมาก็คือ ผู้เล่นบางคนถูกแบน มีข้อความจากแอดมินส่งมาในหน้าเกมของผู้เล่นทุกคน และเพลงสารสภาพโซเวียตที่ดังไปทั่วทั้งเกม ผมไม่เปิดเพลงนั้นหรอกนะไปหาฟังกันเอาเอง อีกทั้ง Hacker ก็ยัง teleport ผู้เล่นไปยังเกม เอส ซี พี Area ยี่สิบเจ็ด วี ทู จึงทำให้ความคืบหน้าทั้งหมดในเกมที่ผู้เล่นได้ทำไว้สูญหายไปทั้งหมด หลังจากนั้นทีมงานทั้งสองเกมก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเหตุการณ์นี้พวกเขาไม่ได้อยู่เบื้องหลังแต่อย่างใด Roblox Talent Show ถูกสร้างขึ้นในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันเก้า มียอดเข้าชม สองร้อยยี่สิบเก้า ล้าน visit ปัจจุบันมีผู้เล่นหมุนเวียนประมาณ สองร้อย คน เกมนี้เป็นเกมที่ให้ผู้เล่นแสดงความสามารถพิเศษต่างๆของตัวเอง เช่น การร้องเพลง การเต้น การแสดงต่างๆ รวมไปถึงความสามารถอื่นๆ โดยที่จะมีผู้เล่นคนอื่น เป็นกรรมการคอยให้คะแนน และตัดสินใจในการแสดง โดยเหตุการณ์ Hack ในเกมนี้เกิดขึ้นในวันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกมนี้ได้ส่งผู้เล่นไปยังเกมอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย ซึ่งเกมนี้มีฉากหลังเป็นบ้านในซีรีส์ Family Guy โมเดลของผู้เล่นถูกเปลี่ยนเป็นนูบเวอร์ชั่นตุยนุย Work at a Pizza Place ถูกสร้างขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันแปด มียอดเข้าชม สี่จุดเก้า พันล้าน visit มีผู้เล่นหมุนเวียนประมาณ หกพัน คน นี่คือเกมใน Roblox ที่ผู้เล่นรับบทเป็นพนักงานร้านพิซซ่า โดยผู้เล่นสามารถเลือกทำงานได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟ พนักงานทำพิซซ่า พนักงานขับรถส่งพิซซ่า โดยปกติแล้วแผนที่ในเกมนี้ก็จะเป็นแผนที่ทั่วๆไป มีร้านพิซซ่า มีเมืองเล็กๆ แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็มีความคล้ายคลึงกันกับในกรณีของเกม Top Model และ Roblox City โดยทั่วทั้งแผนที่ในเกมก็ถูกเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง เสียงเพลงที่ถูกใส่เข้ามาเพิ่ม พร้อมกับบรรยากาศสีแดงดำ พื้นหลังที่มีตัวละครอวตารตัวสีแดง และเขียนข้อความว่าทีมคู่คิดเข้าร่วมวันนี้ จากสภาพการของตัวเกม แทบจะไม่เหลือความเป็นเกมร้านพิซซ่าอีกเลย แล้วคุณพี่เล่นเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างขนาดนี้ แล้วกูจะเล่นอะไร ไปลองดูเหตุการณ์นี้ชัดๆกันครับ หลังจากนั้นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ขู่คิดก็ได้ถูกแบนในภายหลังในกลางปี สองพันสิบหก บางทีผมก็แอบสงสัยนะว่าทำไมไอ้พวก Hacker พวกนี้มันถึงไม่ไปสร้างเกมของมันเองกันวะ ผลงานของพวกมันแต่ละอย่าง ถ้าเอามายำรวมกัน ก็อาจจะสร้างเกมสยองขวัญปั่นประสาทได้เกมหนึ่งเลย จากเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้ มันก็ทำให้เราได้เห็นถึงศักยภาพของ Hacker ที่ถ้าหากว่าพวกมันมีอำนาจแล้ว ไม่ว่าอะไรก็หยุดเขาไม่ได้ ขนาดผู้สร้างเองก็ยังเอาพวกนี้ไม่ลง และก็แน่นอนว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้มีเพียงแค่นี้ มันก็ยังมีเหตุการณ์ Hack อีกสารพัดเหตุการณ์ที่ผมเองก็ไม่ได้หยิบขึ้นมาเล่า และเพื่อจะดูภาคต่อของวิดีโอนี้ ผมขอให้เพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อแสดงเจตจำนงว่าคุณอยากจะดูอีก สิบ เกมที่เคยถูก Hack ใน Roblox ก่อนจากกันไป ผมขอวางคำถามเอาไว้ ก่อนจะจบคลิปวิดีโอ เพื่อนๆคิดว่าในโลกของเกมออนไลน์ ใครกันแน่ที่มีอิทธิพลสูงสุด